สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนึ่งจาก Channel YouTube เกียร์แปดโกด วันนี้ผมอยู่กันที่จุดที่เขาเรียกว่าสางสมิงนะครับ ซึ่งรายการแอดโลแห่งนี้สถานที่แห่งนี้นะครับ รายการพี่เจ๋งวิสุทธิศาสตร์เคยมานะครับ แล้วก็ผมก็เคย มาเดินสายกับน้องเบิร์ตนะครับกับพี่ซ่านะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยผมให้น้องๆทีมงานเนี่ยนะครับขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาส่งนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ย จะมาผูกเปลสังเกตการณ์นะครับ ตรงบริเวณนี้นะผมจะหาผูกแถวๆนี้แหละนะครับผมซึ่ง ผมจะมาสังเกตการณ์ประมาณสัก ไม่ถึงสี่ห้าทุ่มผมก็จะให้น้องขึ้นมารับนะครับผม ผมอยากจะรู้ว่านะครับถ้าเรามาเพียงลำพังเนี่ยเราจะเจออะไรเหมือนวันนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเห็นเบิร์ดกับพิซซ่าเข้าไปเนี่ยผมนั่งรออยู่ตรงนี้คนเดียวนะผมได้ยินเสียงคนเดินรอบเลยนะครับเสียงร้องโวยวายเสียงอะไรต่อมีอะไรต่างๆนานานะครับดังนั้นวันนี้นะครับ ผมจะเจออะไรไหมเดี๋ยวเรา ไปลอง รับชมกันเลยนะครับป่ะเดี๋ยวผมหาที่ผูกเปลกันก่อน ก็นะครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ผมก็ผูกเปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่ง จุดนี้นะ มันก็เป็นทางเดินนะครับผมแล้วก็มันจะเหมือนมีเป็นบ้านหรือเป็นอะไรตรงนี้แหละนะครับผมซึ่งวันนั้นเนี่ยที่เขามาเจอกันเนี่ยเขาเจอเป็นแต่ผมนั่งรออยู่ตรงนู้นนะครับเขามาเจอแบบเป็นเสียงเป็นอะไรกันเสียงเรียกเสียงอะไรกันอย่างนี้แหละนะครับแต่วันนี้นะก็คือผมเนี่ย จะมานั่งแต่ว่าผมไม่อยู่ ไม่อยู่ดึกนะครับพี่ๆเพื่อนผมจะอยู่ไม่เกิน สามสี่ ทุ่มนะครับแล้วผมก็จะโทรให้น้องเนี่ยนัดให้น้องขึ้นมารับนะครับผมเพราะว่า อย่างที่บอกว่าเหมือนฝนมันจะตกแล้วด้วยนะครับ นะ นะครับบรรยากาศตอนตอนนี้สี่โมงกว่าแล้วนะครับจะห้าโมงเย็นแล้วนะครับก็ฉีดยากันยุงกันยุงอะไรเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะนั่งสังเกตการณ์อยู่ตรงนี้แหละนะครับก็เตรียมน้ำนะครับเตรียมขนมมานะครับผม เฮ้ย อากาศตอนนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆนะครับวังเวงนะครับพี่ๆเพื่อนนะดูรอบๆนะครับผม นะ ดูบริเวณรอบๆนะครับ อือ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมขอนั่งไปสักพักหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดตเวลาให้ ชมเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อน ก็สวัสดี ยามเย็นนะครับพี่ๆเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับผมก็เนี่ยนั่งเล่นชมแบบบรรยากาศอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ ไม่มีอะไรนะครับ ในเวลากลางวันนะอันนี้คือในเวลากลางวันนะก็จะมีเสียงแบบนกเสียงลิงหลีดเลไลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเสียงแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ ถ้าหลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมก็ไม่รู้นะ ว่า มันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่แต่ดูก่อนนะครับว่า ผม คือถ้าฝนตกผมอาจจะต้องเข้าไปหลบในนู้นนะครับผม แต่ เฮ้ย คือแบบ มันมันพูดไม่ออกมันบรรยายไม่ถูกนะครับเพราะว่าการที่เรามาคนเดียวเนี่ย กับการที่เรามาสองสามคนเนี่ยมันบรรยากาศไม่เหมือนกันนะครับเพราะเมื่อเมื่อคลิปก่อนนู้นนะที่ผมไป ไปอะไรนะไปศาลาร้างที่อยู่กลางป่าไอ้นั้นก็คือแบบ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไปผูกเปนอนในศาลานะครับแต่นี่คือเรานอนตรงต้นไม้เลยนะครับผมนะเรานอนตรงต้นไม้เลยแล้วก็ มีเสียงฟ้าหึมห้ำหึมห้ำเหมือนฝนจะตกอ่ะนะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนยังไงเดี๋ยวตอนมืดเดี๋ยวผมอัปเดตสถานการณ์ให้ทราบอีกนะครับผมตอนนี้ขอนั่ง ดื่มน้ำกินขนมไปก่อนนะครับพี่ๆเพื่อน พี่ๆเพื่อนครับ เมื่อกี้ผม นั่งอยู่ ปิดกล้องได้สักพักเฮ้ย ผมได้ยินเสียงอยู่ข้างใน เสียงข้างในนั้น เฮ้ยนี่มาต้อนรับกันเลยเหรอวะเนี่ย เฮ้ยดูนะครับ หลังนู้นอีก เฮ้ยมีเสียง โหดูเหงื่อนะครับพี่ๆเพื่อนร้อนมาก อากาศเย็นๆนะครับแต่เหงื่อผมออก แต่คือผมผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าผมจะไม่เข้าไปนะครับพี่ๆเพื่อนผมจะไม่เข้าไปนะ ขออนุญาตนะครับไม่ได้มาลบหลู่รบกวนนะ แค่มาถ่ายทำ เรื่องราวความหลอนเฉยๆไม่ได้มีเจตนา เฮ้ย เฮ้ยเหมือนหน้าต่างจะปิดเปิดเองเลยอะ เฮ้ย โอ้ยพี่พี่เพื่อนครับผมไม่อยากคิดสภาพเลยว่าตอนกลางคืนเนี่ย จะน่ากลัวขนาดไหน ผมจะอยู่ถึงมืดหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อุ้ย โอเคเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมขอนั่งระวังก่อนนะครับพี่พี่เพื่อนเพราะตอนนี้ผมผมรู้สึกว่าผมกลัวนะความกลัวมันวิ่งพุ่งพล่านแล้วนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอนั่งทำใจสักพักหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเจอกันตอนมืดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะหกโมงเย็นแล้วนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย แอท วี อาร์ วัน แอท วี อาร์ วัน ที่นี่ครบจบที่เดียว ไม่ว่าท่านจะเป็นคอหวย หวยไทย หวยลาว หวยฮานอย หรือเกมกีฬามีให้ท่านเลือกอีกมากมาย สมัครคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยครับกับ แอท วี อาร์ วัน
พี่พี่เพื่อนครับตอนนี้ก็ มืดแล้วนะครับผมก็นั่ง สังเกตการอยู่ ตรงนี้นะครับซึ่งตอนแรกคิดว่าฝนจะตกนะแต่ก็ไม่ตกแต่คือมันมีรินมานิดๆนะแต่มันรินตกมาไม่เยอะนะครับผมผมก็นั่งนี่แหละนั่งเล่นอยู่อย่างเงี้ยแหละนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หนึ่งทุ่มแล้วนะครับก็นั่งกินน้ำหมดไปเป็นขวดๆแล้วนะครับ <coughs> ซึ่งตอนเย็นนะมันก็มีเหตุการณ์ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นคนหรือเป็นอะไรนะ แต่ภายในบ้านเนี่ยนะครับ ภายในตรงนู้นนะนะครับ มันมีเสียงนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรดังเมื่อช่วงประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับผมทีเนี้ย ผมก็นี่แหละก็เลยแบบนั่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับคือแบบคอยระวังตัวนะครับพี่ๆเพื่อน แต่ก็ยังไม่มีเห็นคนหรือเห็นอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ พยายามนะครับแต่ตอนประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวน้องมันจะขึ้นมารับนะครับพี่ๆเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมขอนั่งเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เป็นให้ดูเป็นระยะนะครับและจะอัปเดตสถานการณ์ให้ดูเรื่อยๆนะครับพี่ๆเพื่อน ก็พี่ๆเพื่อนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มแล้วนะครับ ซึ่ง เสียงนกเสียงสัตว์กลางคืนนะครับ ก็ยังร้องอยู่นะ แล้วก็ บริเวณ โดยรอบนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ ผมเหมือนได้ยินเสียงคนเดินนะครับ แต่ผมไม่อยากจะทักนะพี่ๆเพื่อนนะ แต่คือตอนนี้รอแค่น้องมันมารับนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ที่มัน ไม่ปกตินะครับ แต่คือจริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางเขา แล้วนะว่าเราไม่ได้มาลบหลู่ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามาแค่แบบเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนมีใครเดินอยู่ในบ้านเลยอ่ะ เนี่ย เหมือนมีคนเดินในบ้านเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย พี่เพื่อนครับ ไม่รู้ว่าผมมโนเองหรือเปล่านะ ผมได้ยินเหมือนเหมือนคนเดินอยู่ในบ้านนะ นะครับ แต่ แต่ก็อาจจะเป็นหูแว่วก็ได้นะครับพี่เพื่อน โอเคเดี๋ยวยังไงผมขอนั่งสังเกตการ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าเกิดมีอะไรที่มันไม่ปกติเดี๋ยวผมจะรีบเปิดกล้องให้พี่เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็พี่ๆเพื่อนครับตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะสามทุ่มแล้วนะครับตอนนี้ ผมก็จะรอแค่อีกชั่วโมงเดียวนะครับสี่ทุ่มรอน้องมารับนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มาลบหลู่สถานที่นะครับก่อนเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงมาจากในในบ้านปะ ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนว่ะ คือต้องบอกพี่ๆเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าผมผมตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับเพราะผมนัดน้องมันมาตอนสี่ทุ่มนะครับผมแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า เสียงที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับ เป็นเสียงลมหรือว่าเป็นเสียงการกระทำของสิ่งใดๆนะครับผมไม่รู้นะครับ มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ คือตอนเนี้ย น่าจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแล้วล่ะนะครับ แต่คือผมเชื่อมั่นนะครับว่า ก่อนเข้ามาเนี่ยผมได้ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับ นะ หลอนว่ะ เฮ้ยมันมันหลอนอย่างเงี้ย นะครับ ดูนี่ครับคืออันนี้ผมแพนให้ดูรอบตัวเลยนะว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆไม่มี ไม่มีสิ่งมีชีวิตนอกจากผมนะ แต่เอ๊ะเสียงเงียบไปแล้วนี่เฮ้ย เฮ้ย หลอนวะ เฮ้ย แล้วมันมีอีกหลังหนึ่งตรงนู้น โอ้โหป่า นะครับพี่ๆเพื่อนนะ ป่าดิบเลยนะครับป่าชื้นเลยนะ มีแต่ป่านะครับ คือตอนนี้ผมไม่กล้าท้า ไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่กล้าท้าไม่กล้าอะไรทั้งนั้นเลย นะครับเพราะว่า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวฟังดิ เหมือนมีเสียงคนคุยกันเลย เหมือนมีเสียงคนคุยกันแว่วๆ เสียงใครคุยวะ ฮะ มันเหมือนมีเสียงคนคุยอะ ใครวะ เฮ้ย พี่เพื่อนครับ เมื่อกี้เหมือนมีเสียงคนแว่วมา เดี๋ยวรอก่อนนะ รอขาหายก่อน เดี๋ยวลุยนะครับเดี๋ยวมาลุยแน่นะครับโลนี้นะครับ ตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วนะครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผม ขอนั่งรอน้องมารับก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์ไม่ปกติอะไรนะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทราบนะครับพี่ๆเพื่อน
พี่ๆเพื่อนครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับ มีเสียงดังมาจากภายในบริเวณบ้านข้างในนะครับ แล้วก็มีเสียงเหมือนคนคุยกัน แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเสียงคนจริงๆ หรือว่าเสียงสิ่งที่เรียกว่าสางเนี่ย มันทำหลอกผม แต่ผมบอกเลยว่านะครับ ผมก็มีครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับ ถ้าผมมาคนเดียวแบบนี้นะครับ ผมก็จะต้องมีพิธีกรรมของผมแหละ จุดธูปขอหรือไม่ก็ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าผมมาดี เขาเลยอาจจะไม่มาแสดงอิทธิฤทธิ์หรืออะไรให้ผมหนักกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขามาต้อนรับผมตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วตอนหัวค่ำแล้วนะครับ แต่เขาอาจจะมาให้ผมแบบไม่หนักนะครับ เพราะว่าผมมาคนเดียว แต่ถ้าผมมาในแนวลบหลู่หรือแบบในแนวที่แบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเชื่อว่าเขาอาจจะมาหนักกว่านี้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้มันเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอน้องมันมารับแล้วก็ผมจะเก็บพงเก็บของรอนะครับ นะ โอเคยังไงขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ และอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ Channel YouTube เกียร์แปดโกดด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆรอผมเดินสะดวกเมื่อไหร่นะครับ จัดเต็มเพื่อพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ